ทุ่งหลังบ้านนิด หิมะตกหนักมาก ต่อไปก็เป็นห้องที่3ห้องนี้ก็มีห้องนอน แม่ซุปฟักทองอร่อยมากๆ เราต้องขอสูตรเพื่อนบ้านโปรดอะของที่ชอบของที่มันไม่มีขายที่เยอรมัน คือเต้าเจี้ยว แล้วก็เอามาไว้ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เป็น พุดดิ้ง Plätzchen ได้แค่2กระปุกเอง พอเขาเซตตัวแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ทีนี้ก็สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะตกหนักจริงๆนะ นิดกำลังจะไปทำงานนะคะ ต้องกางร่มนะ ที่ทำงานนิดก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ ถึงแล้วนี่ก็คือที่ทำงานนิดเองนะ ตรงข้ามกับร้านเบเกอรี่นะคะ วันนี้นี่ต้องทำ2ห้องเลยนะ เยอะนิดนึง งานของนิดก็เสร็จแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำความสะอาดเก็บเข้าที่เข้าทางให้มันเหมือนเดิมเนาะคือเจ้านายนี่เขาจัดไว้แบบไหนก็ทำให้มันเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่เลยก็จะมีของตกแต่งไม่เยอะนะคะ ก็ทำความสะอาดง่ายนะ แล้วก็นี่ห้องนอนห้องที่1นะคะ ห้องนอนห้องที่2สำหรับ2คน ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ต่อไปก็เป็นห้องที่3ห้องนี้ก็มีห้องนอน2เตียงเหมือนกันนะคะสำหรับ2คนมีตู้ใส่ของนิดหน่อยนะ อย่างที่เห็นนะคะว่าจะไม่มีของกระจุกกระจิกเยอะนะนิดก็ไม่ต้องเก็บเยอะนะคะ ตรวจในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคอยดูเรื่อยๆต่อไปก็เป็นห้องครัว ก็มีแค่นี้นะคะ ห้องนี้นิดเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะ พื้นยังไม่แห้งเท่าไหร่ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูจะมีด้านหลังอีกนะ เดินสามารถทะลุได้นะคะ นี่เป็นประตูทางเข้าก็เก็บแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ถูพื้นนะคะ นี่ก็จะมีประตูฝั่งนี้นะ โอเคค่ะ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะ เสร็จงานแล้วนะคะ หนาวมากเลย ดีที่ที่ทำงานนิดไม่ไกลนะ เดินแป๊บเดียว บรรยากาศทุ่งหลังบ้านนิด หิมะตกหนักมากจริงเลยนะปีนี้ นิดกับโนแมนเราก็ได้มีโอกาสไปเดินเล่นกันแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะประมาณทุ่มหนึ่งอะคือมันมืดหมดเลยนะ ไม่สามารถมองเห็นนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะโนแมนบอกอยากได้บรรยากาศ อยากได้แบบอากาศสดชื่นนะ นี่จะถึงบ้านแล้วนะคะ โชคดีที่บ้านนิดอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนะ เดินประมาณ5นาทีนะคะ ไปเรื่อยๆ ทำงานเสร็จแล้วนิดก็มาเข้าครัวต่อ ตอนนี้นิดกำลังอบ Puddingplätzchen นะคะ อันนี้เป็นเตาสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ดังแล้วเรียบร้อยนะคะ คือนิดไม่มีเวลาเลยนะ จะถ่ายตั้งแต่ต้น แต่ว่าสูตรนี้นิดก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ก็มีอยู่ที่ในช่องนะ ถ้าใครอยากทำตามนะคะ ก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวนิดขอออกก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะ โอ้สีกำลังสวยนะ นี่เลย แล้วก็เอามาไว้ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เป็น ถาดสุดท้ายนะคะ นิดทำแค่สูตรเดียวนะ ก็เลยได้แค่นี้นะคะ ถ้าทำ2สูตรก็จะได้เยอะกว่านี้นะ นิดถามแม่แล้ว แม่บอกว่าปีนี้เอานิดเดียวก็พอนะ นิดก็ ตั้งใจทำนะคะ แบ่งขายแบ่งห่อให้เพื่อนบ้าน แล้วก็ตั้งใจจะห่อให้เจ้านายนะ ต่อไปนิดก็จะเอา Nussecken ของนิดเข้าเตาเลยนะคะ ปรับเตา 175 แล้วก็ปรับประมาณนิดตั้งใจว่าจะทำ 25 นาทีก่อนนะคะ 24 นาทีก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูนะ แล้วถ้ายังดูไม่เหลืองพอเราก็เพิ่มไปอีกประมาณสัก 5-6 นาทีนะคะ ต่อไปอันนี้ที่อยู่ในเครื่องปั่นก็คือเอสเปรสโซ่เรียนเซียนนะคะอันนี้นิดก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่านิดจะต้องเอาใส่กลวยนะคะ แล้วก็ กดใส่ถาดนะ ให้มันดูสวยงามนะคะ อันนี้ก็ทำสูตรเดียวเหมือนกันนะ ปีนี้ นิดตั้งใจทำแค่สูตรเดียว ถ้าไม่พอเดี๋ยวให้น้องฟิโอน่าทำทีหลังนะคะ เพราะว่าปีนี้นิดรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะ ทำเยอะไม่ได้แล้วนะคะ รู้สึกร่างกายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ คือมีแรงอะไรเงี้ยทำได้ทั้งวันยืนได้ทั้งวัน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยนี่แหละนะ ทำแค่นี้นะคะ ปีที่แล้วนี่ก็ทำ2ถาดนะสำหรับ Nussecken นะคะ ปีนี้ก็ทำถาดเดียวพอ ไหนๆก็อยู่ในครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวนิดให้ดูว่าอาหารกลางวันของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะ อันนี้นิดไม่ได้ทำนะคะ กลับมาจากเลิกงานคือเพื่อนบ้านน่ารักมากเลยนะ นิดให้ฟักทองเขาไปนะคะ เขาก็ทำซุปฟักทองมาให้เราเต็มหม้อเลยนะทุกคน คือแบบล้นจากนี่จริงๆนะ แล้วน้องซาร่ากินนะคะ คือน้องซาร่าเขาไม่ได้กินแบบนี้นะ น้องซาร่าเขากินราดข้าวนะคะ บังเอิญวันนี้หุงข้าวร้อนๆเนาะ น้องก็เลยราด แล้วน้องบอกแม่ซุป ฟักทองอร่อยมากๆ เราต้องขอสูตรเพื่อนบ้านมาแล้วนะ หนูชอบจริงๆ ชอบที่สุดเลย ตั้งแต่หนูกินซุปฟักทองมา อันนี้คืออร่อยที่สุด <laughs> คือน้องซาร่าแบบเวอร์วังอลังการนะ คุณพ่อเคยทำให้กินก็แพ้นะ แพ้เพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยคืออร่อยจริงๆนะ นิดเองก็ยังชอบเลยนะคะ นิดบอกว่ามันมีแบบมันเป็นเอกลักษณ์เหมือนเขาใส่ผงกะหรี่ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ คือมันอร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็เอามาให้เราแบบเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวนี้ต้องไปขอบคุณแล้วนะคะ นี่ยังไม่มีเวลาเลยนะ แล้วก็กินกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อตอนเที่ยงนะ น้องฟิโอน่าก็เหมือนกันนะคะ น้องฟิโอน่ากินราดข้าวนะ คือน้องก็บอกว่าอร่อยมากเช่นกันนะคะ คือรสชาติไม่เหมือนกับที่น้องทำที่โรงเรียนนะ น้องบอกตอนแรกคือแม่หนูมองไม่ได้แล้วนะ คือหนูกินที่โรงเรียนเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าช่วงฮาโลวีนนะเขาทำซุปฟักทองนะคะ น้องก็เรียนที่โรงเรียนเหมือนกัน แต่ว่ามันคนละสูตรกัน มันคนละรสชาตินะ น้องก็เลยแบบบอกว่าชอบมากนะคะ กินกับข้าวคือกินหมดจานเลยนะ ส่วนอันนี้แม่นี่กลับมาจากเมืองไทยนะคะนี่เราเต้าเจี้ยวแม่มาผัดใส่หมู3ชั้นแล้วก็พริกนะ อร่อยมากๆนะคะ อาหารจากบ้านเกิดนี่กินไป3จานเลยนะ <laughs> ทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ตักข้าวเยอะนะทีละทัพพีทัพพีครึ่งอะไรเงี้ยคือไหนๆนานๆทีได้กินของโปรดอะของที่ชอบของที่มันไม่มีขายที่เยอรมัน คือเต้าเจี้ยวมีขายที่เยอรมันนะ แต่ว่ามันเค็มมันไม่อร่อยมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ยคือได้กินแบบจุใจเลยนะ <laughs> ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ ผัดเห็ดโคนนะ คือได้จานหนึ่งนะคะ ก็หมดแล้วเนาะเหลือจริงๆแล้วมันเหลือนิดนึงนะอยู่ในตู้เย็นนะคะ นี่เลยผัดเห็ดโคนอร่อยมากจริงๆนะนิดชอบมากเลยนะคะ ก็ยังกินได้อีกประมาณมื้อหนึ่งเนาะเหลือเห็ดประมาณ 5-6 ดอกนะคะ แล้วก็นี่ใส่หมู3ชั้น คือนี่ซื้อหมู3ชั้นมาแพ็คหนึ่งนะ ก็ทำในนี้2ชิ้น แล้วก็ในนี้2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีพริกสดมาเนาะก็ใส่พริกสดแยกกันนะคะ แล้วก็พริกแจ่วแบบเผ็ดด้วย ก็กินคนเดียวจริงๆนะ ชอบมากเลยนะคะ เห็ดโคนก็จะมีแค่ช่วงหน้าหนาวเนาะเข้าหน้าหนาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็ มีขายตลอดอยู่แล้วนะคะ ที่ตากบ้านเราเนาะเต้าเจี้ยว ก็ได้เห็ดโคนมาแบบสุดๆเลยนะ คือนิดสั่งให้เพื่อนหา คือเพื่อนไปหาแล้วลงขายนิดเห็นนั้น นิดก็เลยซื้อเพื่อนนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนเอาไปส่งให้ที่บ้านแม่นะ ก็ได้มานะคะ ได้มานิดเดียวเองนะทุกคน แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ พอได้หาอยากเนาะพ่อไม่ได้กลับบ้านนะ นี่เดี๋ยวต้องปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องล้างหม้อไปคืนเพื่อนบ้านด้วยนะ แต่ว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวรอเป็นอาหารเย็นอีกรอบหนึ่งก็ได้อยู่นะ อันนี้เดี๋ยวนี้ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เผื่อไม่ได้กินนะ เดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ เพราะว่ามาลำบากนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เดี๋ยวนี้จะต้องทำให้เสร็จนะคะ วันนี้จะได้กี่อย่างยังไม่รู้นะ อันนี้เป็น อย่างที่3นะคะ ขนมคุกกี้คริสต์มาสนะที่นิดจะทำนะคะ นิดบีบใส่ถาดแล้วเรียบร้อยก็ได้แค่2ถาดเองนะ อันนี้เป็นถาดที่2นะคะ รู้สึกว่ามันน้อยนะ อาจจะต้องให้น้องฟิโอน่าทำเพิ่มถ้าน้องอยากกินนะคะ เพราะน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าชอบกินมากเลยนะตัวนี้นะคะ เอสเปรสโซ่เรนเชียนนะ ก็ถ้าน้องอยากกินก็ให้น้องทำเองได้นะคะ อันนี้เป็นถาดแรกก็อีกประมาณ4นาทีกว่าๆเดี๋ยวต้องคอยดูนะ ถ้า ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ก็เพิ่มไปอีกสัก 1-2 นาทีนะคะ นี่จะคิดเวลาเผื่ออย่างนี้ตลอดนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ เพราะว่าขนมพอไหม้ทีก็ไปเลยนะ นี่เลย อันนี้ก็เป็น พุดดิ้ง Plätzchen ได้แค่2กระปุกเองนะคะ นิดก็ตั้งใจจะให้แม่1กระปุก แล้วก็นิดจะเอาไว้ กินเอง1กระปุกนะ แล้วก็เอาไว้ห่อขายด้วยนิดหน่อยนะคะ ส่วน Nussecken ของนิดอยู่ข้างนอกบ้านนะ มันร้อนนะคะ ก็เลยจะต้องรอให้เขาเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวนิดจะมาตัดนะ ขนมของเราก็เสร็จแล้ว ดูก่อนนะ เพราะว่าสีเขาดำนะคะ หรือว่าเป็นสีช็อกโกแลตเนาะ เดี๋ยวนิดลองอีกสักประมาณ1นาทีแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นอย่างที่4ที่นิดจะทำวันนี้นะคะ ก็คือ Marmortaler นั่นเองนะกำลังทำเลยนะคะ ก็ ต้องนวดเบาๆไปเรื่อยๆนะ เนียนได้ที่แล้วก็ปิดเครื่อง ทีนี้ก็ออกมานวดแป๊บหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนิดแบ่งมานวดข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะห่อโฟเลียแช่แข็งนะคะ ส่วนอีกครึ่งส่วนนี้ใส่ผงช็อกโกแลตลงไปนะ คือเขาจะได้สีสวยนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็นวดเหมือนเดิม เราก็นวดแบบนี้นะคะ คือเขาก้อนเล็กนะ นวดมือข้างเดียวแบบนี้ก็ได้เลย ก็ให้เขาเนียนเข้ากันเหมือนอันนี้นั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะกลึงนิดนึงนะ แป๊บเดียวก็ นวดเข้ากันแล้วนะ เพราะว่านิดใช้เครื่องก่อนหน้าแล้วนะคะ เนี่ยก็แค่นี้นะ แล้วก็ห่อโฟเลียที่เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เอาไปใส่ในตู้แช่แข็ง 1 ชั่วโมงนะคะ Nussecken ของเราก็พร้อมที่จะมาตัดแล้วนะ ทีนี้จะตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเรียกว่า Nussecken นั่นเองเนาะ Nuss ก็คือถั่วนะคะ Ecken ก็คือสามเหลี่ยมมาค่ะ ก็จะตัดเลยนะ ช็อกโกแลตยังละลายไม่หมด แต่ว่านิดจะเริ่มชุบแล้วนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะ ก็ก่อนจะชุบก็เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ ไม่ให้เศษที่เขาหล่นข้างล่างเนี่ยมาอยู่ในช็อกโกแลตนะ แล้วก็ค่อยๆจิ้มลงไปนะคะ นิดชอบที่จะจิ้มทั้งหมด 3 ด้านนะ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยนะคะ แล้วก็บอกเลยต้องระวังนะ เพราะว่าตัวช็อกโกแลตน่ะคือมันร้อนมากๆนะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆทำช้าๆนะคะทำเรื่อยๆ แล้วก็วางในถาดใหม่ เพื่อที่เขาจะได้ไม่สกปรกในถาดนี้นะ เหมือนเดิมนะคะ ก็เขย่าเขย่านิดนึง จุ่มลงไปลึกๆหน่อยนะ เอาให้เขามิดตรงเนี้ย ตรงขอบๆอ่ะ มันจะได้ดูสวยนะคะ แล้วก็เราต้องล้างมือเรื่อยๆด้วยนะ เพราะว่า ตัวช็อกโกแลตอะมันจะเปื้อน นิ้วเรานั่นเองนะ จะทำให้ตรงกลางเขาไม่สวยนะคะ ถ้านิ้วเราเปื้อนนะ เนี่ยตรงนิ้วโป้งต้องระวังที่สุดเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะเขย่าเขย่าแล้วก็ ค่อยๆจิ้ม ร้อนจริงๆนะ ไม่ค่อยมีคนช่วยนิดนะคะ เวลาทำก็คือต้องทำคนเดียวจริงๆ เนี่ยให้มันได้รูปทรงสวยๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆวาง แล้วก็นิดจะไปตากข้างนอกนะคะ เขาจะได้แข็งตัวเร็วๆนะ ตัวช็อกโกแลต เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ตัว Nussecken ของเราเย็นดีแล้วนี่กำลังเก็บเข้ากระปุกนะ ก็นี่เลยนะคะ พอเขาเซตตัวแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ทีนี้ก็นิดแยกเป็น2กระปุกนะ เพราะว่าให้ป๊าเอาไปกินที่บ้าน1กระปุกนะคะ ส่วนอันนี้นิดก็จะเก็บไว้กินเอง เดี๋ยวค่ำๆแม่กับป๊าจะมานะ เอาของมาให้นิดนะคะ ที่ยังค้างๆอยู่เนาะ ที่อยู่ในกระเป๋าแม่นะคะ เพราะว่าวันนั้นเอามาไม่หมด นี่เลยนะ ก็ประมาณนี้ เก็บได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาแข็งตัวแล้วเขาก็จะไม่เละนะ เนี่ย ค่อยๆเอาวาง แต่ว่าตัวข้างล่างนะเขาก็จะมีนิดนึงนะ เราก็ต้องอาจจะ เคาะๆนิดนึงนะคะ อย่างเงี้ย เขย่าเขย่า โอเค อันนี้เป็น Marmortaler ที่นิดเอาออกจากตู้แช่แข็งแล้วนิดก็เอามานวดให้เขาเป็นสีขาวดำแบบนี้นะ ทีนี้นิดก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็เอาลงใส่ถาดนะ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตากลมๆแบบนั้นนะคะ Puddingplätzchen มาดูบรรยากาศห้องกินข้าวกันนิดนึงนะ น้องฟิโอน่าเข้าครัวอยู่นะคะ วันนี้น้องฟิโอน่าจะทำลาซาเน่ให้นิดกินเป็นมื้อเย็น นิดเลยต้องย้ายมาทำฝั่งนี้นะ Marmortaler ของเราก็เป็นถาดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เปิดเตาอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนิดก็จะเอาไปใส่เตาอบเลยนะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ทีละถาด คือเวลาเราอบขนมอะใส่ทีละ2ถาดไม่ได้นะ คือเตามันไม่แบบ มันไม่เสมอกันนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานด้วย ก็เลยต้องอบทีละถาดนะ Nussecken ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นิดก็เตรียมเดี๋ยวรอปิดกระปุกพร้อมกันเลยนะ รอให้ตัวนี้เสร็จก่อนนะคะ และนี่ก็คือขนมคุกกี้คริสต์มาสหรือ Weihnachtsplätzchen ของนิด วันนี้นิดทำได้ทั้งหมด 4 อย่างนะ ก็มี Nussecken มี Puddingplätzchen มี Espresso-Röhrchen แล้วก็มี Marmortaler นะคะ น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าชอบมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้แม่นิดชอบมากๆเลยนะนิดก็แบ่งให้แม่แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ Nussecken ก็เหมือนกันนะ ป๊าชอบมากนะคะ ก็แบ่งให้ป๊าแล้วเรียบร้อยนะ ก็นี่เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ 4 อย่าง แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวน้องฟิโอน่าทำอาหารเสร็จเราก็จะกินอาหารเย็นกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยอาหารค่ำของน้องฟิโอน่าลาซาเน่น่ากินมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องซาร่าบอกว่าจะกินเบอร์เกอร์นะ นี่กำลังทำให้เดี๋ยวก็เสร็จ ส่วนอันนี้เพิ่งออกจากเตาร้อนๆเลยนะ ยังเดือดปุ๊บๆอยู่เลย ฝีมือน้องฟิโอน่าอร่อยมากๆนะคะ คืนนี้ชอบมากเลย ตั้งใจซื้อของมาให้น้องทำให้กิน ส่วนน้องแมนก็เอาอาหารให้แมว หิวแล้วหิวแล้ว
Bisschen flüssig wieder.
Ja, so ist gut, schön saftig. น้องซาร่าสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะหน่อยแล้ว
สวัสดี
โอเค <laughs> น้องพี่แล้วผมแม่หนูต้องการความช่วยเหลือ นี่เป็นหน้าตาเบอร์เกอร์ของน้องซาร่า คือนิดมีหมูอยู่แล้วนะ คือหมูผสมเนื้อนะคะ ก็เลยทำได้ง่ายๆนะ อุ่นขนมปังทาซอสมายองเนเซ่ ซอสมะเขือเทศก็เสร็จเลยนะคะ แล้วก็วางชีสแผ่นหนึ่งนะ สลัดตามที่เห็นนี้เลยนะ โอเคค่ะ ก็เป็นอาหารค่ำของพวกเรานะ นี่ก็จะกินแล้วนะคะ เริ่มหิวแล้วนะ วันนี้คือเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เรากำลังจะเริ่มกินกันแล้วนะ ดูจานของโนแมน ใส่พริกป่นเยอะมาก น้องฟิโอน่า ก็ตามมาติดๆ
Zu viel Chili reingemacht.
ไม่เยอะหรอกนิดเดียว ส่วนนี้ก็จะเป็นจานของนิดนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะโรยพริกป่นเช่นกัน เพราะว่านิดชอบกินเนาะ ส่วนน้องซาร่าก็เริ่มกินแล้ว กัดไปหลายคำ อร่อยนะดู โอเคนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมันสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
น้องซาร่าด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจียกูด